สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปดีๆ น้ำค้างฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube น้ำค้างลดพุงหลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกหลังจากออกกำลังกายนะคะ ก็นี่ค่ะ ข้าวโอ๊ต 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใครจะใส่เท่าไหนก็ได้นะคะ นี่เป็นสูตรที่กินทุกวันนะคะ กินมื้อแรกนะคะ อ๋อ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ นมค่ะ จะมาทำให้ดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากินทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ธัญพืชต่างๆนะคะ เขาใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวซื้อมาแล้วใส่ในขวดนี้จะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ธัญพืชต่างๆ ใครจะใส่ตอนทานก็ได้เพื่อความกรอบ เมล็ดแมงลักค่ะ แล้วก็ผลไม้อบแห้งค่ะ เป็นลูกเกดนะ สองสี ใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวตอนทานก็ใส่อีก พระเอกเรามาแล้วค่ะ งาดำ น้ำค้างชอบกินมากนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กินกับนมเปรี้ยวนะคะ กินกับโยเกิร์ตค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีไข่ต้ม 2 ฟองกับอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวให้เขาเซตตัวนะคะ เพราะว่าข้าวโอ๊ตเราต้องแช่ไว้ในนมเนาะค่ะ สักแป๊บหนึ่งอะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำค้างก็จะไปตั้งกล้องกินเลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะไปกินกันในสวนนะคะเนาะ เอาให้เต็มแก้วเลยดีกว่าเนาะ ก็ใส่ข้าวโอ๊ตเข้าไปอีกค่ะ อ๋อ เดี๋ยวมีโยเกิร์ตเนาะ เดี๋ยวมีโยเกิร์ตก็พอดีอะ เขาก็เต็มแก้ว อ่ะ เดี๋ยวใส่โยเกิร์ตให้ดูด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เหลือไว้กินมื้อต่อไปได้นะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะ วันละ 1 แก้วนี่นะคะ มื้อแรกนะ จะกินแบบนี้เลยนะ อร่อยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ ไม่มีส่วนผสม ไม่มีอะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายเลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะงาดำ หอมอร่อยค่ะ เห็นไหมคะ เราทำเองเราชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนคลิปกินนะคะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็มาทำให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะ เมนูนี้มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพ 1 แก้วที่คุณต้องการเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปกินจะไปกินในสวนนะคะ เดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไป คลิปนี้มาประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำค้างมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ มื้อนี้แก้วนี้กินแล้วมีประโยชน์สุดๆเลยค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ